VOLK Caravelle T5 แก้อาการสะเทือนด้านหลัง โดยโช้คอัพ OZY Subtank 2 ตัว โช้คอัพ OZY Subtank กำหนดความนุ่มนวลได้ถึง 32 ระดับ VOLK Caravelle อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้คอัพ OZY Subtank มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับคู่กับสปริงเดิมๆด้านหลัง ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง VOLK Caravelle T5 T6 อัปเกรดช่วงล่างใหม่ โดยโช้คอัพ OZY Subtank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ สามารถบรรจุแก๊สกับน้ำมันได้เยอะ สามารถเซ็ตค่าความนุ่มหนึบได้เยอะตาม นอกจากนี้ยังมีระบบวาล์ว Auto พร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ระบบวาล์ว Auto จะทำงานทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงตาม แรงหน่วงที่เพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้สปริงชะลอการดีดตัวลดลงช้าลงทำให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร VOLK Caravelle T5 T6 อัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง โดยโช้คอัพ OZY Subtank โช้คอัพ OZY Subtank มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ เจ้าของรถสามารถเลือกปรับแต่งเองได้ ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ช่วยให้นุ่มนวลหนึบนิ่งในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร โช้คอัพ OZY Subtank แบบ monotube ในรถ VOLK Caravelle T5 T6 นั่งโดยสารนุ่มนวลลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร ท่านที่ใช้รถ VOLK Caravelle อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย ลดอาการสะเทือนด้านหลัง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวล ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง ติดตั้งโช้คอัพ OZY Subtank แบบ monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้คอัพ OZY Subtank แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน สามารถเซตค่าความนุ่มความหนึบได้เยอะตามกระบอกลูกสูบ ช่วยให้ประสิทธิภาพในการควบคุมของการดีดของคอยล์สปริงได้ดีด้วยระบบวาล์ว Auto โช้คอัพ OZY monotube มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ชอบนุ่มแบบไหนเจ้าของรถสามารถเลือกปรับแต่งได้ในปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ในรถ VOLK Caravelle ติดตั้งชุดช่วงล่าง OZY ชุดช่วงล่าง OZY โช้คอัพหลัง OZY monotube แก๊สผสมน้ำมันแบบ sub tank มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานในรถ VOLK Caravelle VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลลดอาการสะเทือน ขอแนะนำโช้คอัพ OZY monotube Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ เมิร์4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 บริการอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย VOLK Caravelle ติดตั้งโช้คอัพ OZY Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารตลอดการเดินทาง ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลง VOLK Caravelle ทุกรุ่น T5 T6 นุ่มนวลหนึบนิ่ง โดยโช้คอัพ OZY สนใจติดต่อเมิร์ด4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7